โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มาสอนสำหรับคนที่จะดาวน์โหลดรถ mod นะผม รถ mod คือเป็นรถเสริมนะผมพวกมอเตอร์ไซค์รถกระบะรถเก๋งรถ10ล้อรถ6ล้อรถ10ล้อผม10ล้อ12ล้อรถพ่วง รถที่ลากตู้คอนเทนเนอร์หรือ เป็นรถน้ำมันเป็นรถเกี่ยวหญ้าก็คือเป็นตัวรถเสริมนะผม วิธีดาวน์โหลดก็เข้าไปที่ ช่อง YouTube ครับผม นี่ครับ คือถ้าคนไหนที่ติดตามช่องเขาแล้วนี่ส่วนมากแล้วหรือบางทีเราเลื่อนมามันก็ถ้าคลิปไหนที่เราหาเยอะๆนี่ที่ว่าตัวเราเข้ามาดูประจำนี่มันพอเข้า YouTube ปั๊บมันจะเด้งขึ้นเลยครับผม ถ้าคนไหนจะต้องการหาใหม่หรือหาเพิ่มเราก็กดไปที่ค้นหาครับผม พอ YouTube นี่ผมว่าทุกคนน่าจะเล่นเป็นอยู่แล้วครับว่า ให้ทำยังไงแต่ไอ้ที่ผมมาสอนนี่บางคนเขาเข้าไปโหลดเขายังเข้าไม่ถูกเลยว่าต้องเข้าตรงไหนครับ นี่ครับ สมมุติว่าจะโหลดเกมรถ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาโหลดรถพ่วงให้นะ ผมจะมาโหลดติดตั้งสอนนะว่าวิธีโหลดยังไงแล้วก็เนี้ยแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ ชื่อนะครับเนี่ย แล้วแต่คุณนะว่าเขาจะเขียนว่าอะไรบางคนก็เขียนว่าแจกมด เกมบัสรถ10ล้อรถ12ล้อก็คือนั่นก็แล้วแต่เราหาครับผม ก็คือตัวเราก็หานี่ครับเห็นไหมก็คือของแจกของอะไรเยอะครับเกมบัสเนี่ยอ่านได้นะครับนี่ ที่ว่าตัวผมค้นหาไว้นี่ มันจะมีเยอะครับที่เราจะหานะผม ก็บอกเลยว่าเกมบัสนี่ ของแจกอะไรเยอะครับให้เรามาหาแล้วก็ลองมาโหลดเอาเองครับ สมมุติว่าจะโหลด10ล้อนี่นะผม คลิปมันแล้วแต่เรานะว่าตัวเราจะโหลดอันไหนนะผม สำหรับผมนี่เดี๋ยวผมว่าผมก็โหลดคันนี้เลยครับผม เดี๋ยวแป๊บนะครับผมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวตัวผมก็มาโหลดอันนี้เลยนะผมนี่ คลิปนี้เลยนะผม สำหรับผมตัวผมกดเข้าคลิปของใครแล้วก็ผมโหลดคลิปของใครตัวผมขออนุญาตเจ้าของด้วยนะผม สำหรับคนที่เข้ามาแล้วผมฝากติดตามช่องของเขาด้วยนะผม หรือคนไหนที่จะโหลด คือคนไหนที่ติดตามอยู่แล้วก็ ไม่เป็นไรนะผมก็คือติดตามกด กระดิ่งด้วยครับผม อันนี้เดี๋ยวผมก็มาโหลดให้ดูนะครับสำหรับคนที่จะโหลดผมแนะนำให้ใช้โหลดพวกกับเน็ตของพวกเน็ตบ้านนะครับเน็ตบ้านหรือว่า ไฟบ้านนะครับ เพราะถ้าเน็ตโทรศัพท์นี่บางคนเน็ตจะช้าครับ ยิ่งไฟล์ไหนที่ ข้อมูลเยอะๆนี่โหลดปั๊บมันจะช้าครับกว่าจะเสร็จ ถ้าคนไหนมีแต่เน็ตโทรศัพท์ก็จะโหลดกับเน็ตโทรศัพท์ก็ได้แต่ว่าบางคลิปบางอันที่เขาลงไว้นี่มันจะ ช้าหน่อย วิธีดาวน์โหลดครับ แล้วก็มาที่ เพิ่มเติมครับผม กดเข้าไปครับ จากนั้นเราก็หาดูครับถ้ายังหาไม่เจอนี่มันจะเขียนว่าเพิ่มเติมครับผม จากนั้นเราก็เลื่อนครับผมเลื่อนนะครับเห็นไหมตอนนี้มันก็มีแล้วครับผมลิงก์ เวลาเข้าหาเนี่ยมันก็จะเข้าหาเหมือนกันบางอันเขาจะปิดลิงก์ครับบางอันเขาบอกว่า กดติดตามครบ100 sub เขาจะแจกคลิปคือว่าเขาจะทำคลิปนี่เขาจะทำคลิปไว้ว่าให้คนติดตามก่อนหรือให้คนกด sub ก็คือ กดพวกถูกใจอะคือให้กดครบ100 ครั้งหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เขาลงไว้นะผม เห็นไหมครับตัวนี้ลิงก์นะผมนี่ คันนี้นี่เขาแจกเลยนะคือเขาแจกเลยคือว่าลิงก์มันมีอยู่ครับผม บางคลิปบางอันนี่เขาจะ ลบไปแล้วหรือว่าเขาจะบล็อกไว้ครับคือเขาจะโหลดไม่ได้นะผม นี่นะ พอว่าเรา กดลิงก์แล้วนะครับกดลิงก์แล้วเมื่อกี้มันจะมีให้ดาวน์โหลดนะครับมันจะต้องดาวน์โหลดขวามือเดี๋ยวแป๊บนะครับผมแป๊บนะ เดี๋ยวผมเอาใหม่นะเพราะว่าเมื่อกี้ตัวของผมก็ลืมบอกครับนี่แล้วก็กดนี่ครับ กดเข้าไปครับผม กดเข้าไปแล้วมันจะขึ้นหน้านี้นะผมนี่ หน้านี้ครับเห็นไหม เพราะเดี๋ยวผมมาถึงกดบางคนดูไม่ทันหรือบางคนก็ทำไม่ถูกครับผม พวกนี้ก็ชื่อนะผมชื่อของตัวรถ ส่วนนี้ก็เป็นที่เราดาวน์โหลดนะผม สำหรับผมนี่ของผมนะส่วนมาก ผมโหลดผมจะโหลดไว้ที่ดาวน์โหลดครับเวลาหาผมก็ได้หาสะดวกครับ ตรงนี้นะที่ให้เราดาวน์โหลดนะ เวลากดเสร็จมันจะขึ้นแบบนี้ครับ ให้เรามากดดาวน์โหลดครับมันก็แล้วแต่โทรศัพท์ของแต่ละคนนะแล้วแต่ ตัว ลิงก์ที่เราดาวน์โหลดนะ มัน ถามผมว่า10คลิปมันจะเหมือนไหมก็คือผมว่าเหมือนสักคลิป2คลิปครับแต่ว่ามันก็ แตกต่างมันก็แตกต่างกันมาเยอะครับเข้า ไอ้นี้ผมก็มาทำให้ดูสำหรับผมโหลดนะสำหรับผมโหลดในส่วนมากผมจะทำ แบบนี้ครับ นี่ครับผมก็มากดนี่ครับ กดเข้าไปเดี๋ยวรอให้มันดาวน์โหลดก่อนครับ เห็นไหมครับตอนนี้มันก็ดาวน์โหลดอยู่นะครับผม ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับนี่มันจะขึ้นอยู่ครับผม ดาวน์โหลดเห็นไหมมันจะเขียนว่าตอนนี้เสร็จแล้วนะผม เสร็จแล้วครับผมตอนนี้ดาวน์โหลดมาแล้วนะผม จากนั้นเราก็ปัดคือให้เราวันกดออกครับผม กดออก แล้ว ตอนนี้นี่สำหรับคนที่จะ คนไหนที่จะเข้าไปเล่นนะผมมันต้องไปติดตั้งในเกมอีกครั้งนะผมจากนั้นเราก็เข้าเกมครับ มันก็ไม่ยากครับผมสำหรับคนที่เข้านะ มันแล้วแต่คลิปด้วยนะแล้วแต่รถบางคันเขาจะบอกรหัสครับบอกรหัส สมมติว่า M95 ครับก็คือ พอเราโหลดเสร็จตัวเราต้องไปแตกไฟล์อะไรอีกครับผม แต่คันนี้นะคันเมื่อกี้ที่ผมโหลดนี่เขาจะแตกไฟล์อะไรไว้ ให้แล้วครับเราแค่มาโหลดใส่ได้เลยครับผม วิธีการติดตั้งรถ mod นะผมให้เราดูตรงนี้นะที่ว่ามันเขียนว่า mod นะครับผม นี่ นี่ครับมันจะเขียนว่า mod ครับผมแล้วก็กดเข้าไปครับ จากนั้นนะผมจากนั้นเราก็ให้มาดูตรงนี้นะผมนี่ ดูนะผม ถ้ากดฝั่งนี้มันจะเป็นเมืองครับเมืองไอ้ mod ที่เราโหลด mod มาเสริมได้ครับเหมือนกับ mod ทางลูกรังทางขึ้นเขาทางโหดทางน้ำท่วมอะไรก็คือตัวเราก็ไปโหลดมาได้ครับ แต่สำหรับคนที่จะลง mod นะผมลง mod ยังไงก็เดี๋ยวผม ลง ให้ดูครับผม เราก็ให้เราสังเกตว่าให้มันอยู่ตรงนี้นะผมแต่กดเข้ามันก็อยู่หน้านี้อยู่แล้วครับผม นี่ครับจากนั้นเราก็มากดนี่นะผมนี่เห็นไหมที่ผมวงไว้นะวิธีทำก็ให้ทำตามที่ ผมวงนะผม นี่ครับ จากนั้นกดเสร็จมันจะขึ้นแบบนี้นะผม สำหรับเครื่องผมนะเดี๋ยวว่าทำไมเครื่องคนอื่นขึ้นมันจะขึ้นไม่ ส่วนมากผมว่าน่าจะเหมือนกันนะขึ้นนะ กดเสร็จไหมครับกดเสร็จแล้วก็มันจะมีตารางนี่ครับ ตารางนี้อยู่นะ ให้เราไปกดที่ดาวน์โหลดครับ เพราะว่าเมื่อกี้ตัวเราเอาไว้ที่ดาวน์โหลดครับ จากนั้นเมื่อกี้ให้เราจำชื่อไว้นะเพราะว่าชื่อเมื่อกี้ของผมเป็นตัวนี้นะผม นี่ชื่อของผมเมื่อกี้นะ ที่ว่าผมตัวผมดาวน์โหลดไว้ จากนั้นนะผมจากนั้นเราก็ตัวเราก็เอานิ้วไปแตะเลยครับผม ไปคือเอานิ้วไปกดนะผม คือกดเข้าไปครับ กดปั๊บมันจะขึ้นหน้านี้นะผมนี่ สำหรับติดตั้งนะ สำหรับติดตั้งคันนี้ตัวของผมโหลดมาแล้วเมื่อกี้ผมโหลดคันนี้มันจะไม่มีรหัสแต่ควายอะไรก็คือตัวเจ้าของช่องหรือเจ้าของรถเขาก็แตกไว้ ให้เสร็จมาแล้วครับเราก็เอามาโหลดได้เลยครับ นี่ครับคันนี้นะครับจากนั้นเขา ในเกมถามนะว่าตัวเราจะ ใช้ยังไงครับคือมันจะมีคิดเอิน30,000ครับ กับดูโฆษณาครับผมดูโฆษณานี่สำหรับคนไหนที่ใช้เกมแท้หรือคนไหนที่ว่าไม่ได้ใช้ตัวโปรนี่มันต้องดูโฆษณา ให้จบก่อนครับ แต่คนไหนที่ใช้ตัวโปรเหมือนกับของผมนะของผมที่ตัวผมบอกย้ำอยู่ประจำว่า ของผมใช้ตัวโปรครับ ผมก็แค่มากดนี่ครับพอกดปั๊บมันจะข้ามโฆษณาให้นะ กดปุ๊บ แล้วรอให้มันโหลด เสร็จก่อนนะผม มันก็แล้วแต่เครื่องมันก็แล้วแต่โทรศัพท์ของแต่ละคนนะบางคนก็โหลดเร็วบางคนโหลดช้าครับ เดี๋ยวบางคนว่าทำไมเห็นตัวเองโหลดแป๊บเดียวทำไมเพื่อนช้าครับ เดี๋ยวแป๊บนะผมค้างครับผมแป๊บนึง ค้างครับแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวตัวผมขออนุญาต ปัดทิ้งเข้ามาดูครับแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะเริ่มเข้าใหม่ ให้ดูนะเพราะถ้าว่าดูรอบเดียวทีนี้ตัวผมจะพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้บางคนเขางงอยู่ครับผม ก็นี่ครับเดี๋ยวผมเข้าใหม่ให้ดูครับ วิธีการติดตั้งนะผม ก็เข้าไปที่หมดครับผม กดเข้าไปครับ เดี๋ยวคันนี้ตัวผม ขออนุญาตลบก่อนนะผม ลบยังไงก็คือมันจะมีนี่ครับเห็นไหมมันจะเขียนว่าลบอยู่ครับ ส่วนนี้ชื่อของรถนะชื่อของรถที่ว่าเราจะลบครับผม เราก็ กดลบผมคือหรือว่ากด delete ครับมันจะถามว่าตัวเราจะลบไหมแล้วก็กดว่าลบครับอันนี้สำหรับคนที่จะลบนะผม นี่ครับเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวผมเริ่มใหม่ดีกว่า พอเมื่อกี้ตัวผมเข้าไปลบอยู่ด้วยเดี๋ยวบางคนงงนะผมอันดับแรกนะผม กดดาวน์โหลด นี่ครับเดี๋ยวโทษเอาใหม่นะผมคือกด mod ครับผมกดรถ mod กดเข้าไปครับจากนั้นมันก็มีนี่ครับขึ้นอยู่ครับผม นี่ครับ แล้วก็นี่ครับผมกดไปตามผมนะสำหรับคนที่จะใส่ครับผม จากนั้นก็กดดาวน์โหลดครับ เพราะว่าของผมนี่ผมจะโหลดไว้ดาวน์โหลดนะครับผม แล้วเลื่อนหาครับผม เลื่อนหาว่ารถของเราอยู่ตรงไหนครับ ของผมนี่มันอยู่ล่างสุดนะครับนี่ ผมก็กดเข้าไป ผมบอกแล้วเมื่อกี้เขาถามนะว่าจะใช้ไหนสำหรับคนที่ใช้ตัวโปรหรือว่าคน หรือว่าเราจะดูโฆษณาก็ได้หรือบางคนก็ จะกดจ่ายเงินครับแต่ของผมนี่ผมจะกด โฆษณากับแต่ของผมมันข้ามนะผม นี่ครับรอให้มันโหลดก่อนครับเห็นไหมมันโหลดครับ รอบแรกมันค้างครับ รอให้มันโหลดให้มันหายไปก่อนครับ นี่ครับเห็นไหมตอนนี้มันมาแล้วนะผมรถมาแล้วครับผม วิธีออกจากหน้านี้ยังไงก็คือให้มากดฝามือด้านล่างนะผม ด้านล่างฝา ด้านล่างฝามือนะของผม ตารางดินสอบังนี่นะครับผมด้านล่างนะครับผมให้กดด้านล่างนี้นะ นี่ครับกดเข้าไปครับ กดเสร็จนะกดเสร็จแล้วมันจะมีให้เราเลือกครับผมนี่ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะ เราก็เลื่อนไปครับเดี๋ยวเลื่อนแล้วก็เดี๋ยวมันจะเจอรถนะผม นี่ครับรอแป๊บนึงครับเห็นไหมครับตอนนี้รถก็มาแล้วนะผม นี่ครับ รถก็มาแล้วครับผม บางคนเล่นรถหมดนี่มันจะค้างนะผมมันจะค้างมันจะกระตุกกับวิธีแก้ครับผมบอกแล้ว ให้เราก็ไปปรับภาพครับผมปรับภาพให้มันต่ำหน่อย นี่ครับจากนั้นพอตัวเราเจอรถแล้วนะผม ให้เรามากดอันเขียวนี่นะ อันเขียวด้านล่างนี่ครับ นี่ครับ ครับตอนนี้ก็รถมดก็ได้แล้วนะผม ผมขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะผมหรือว่าเจ้าของช่องด้วยครับผมแค่มาบอกวิธีการโหลดวิธีการติดตั้งครับผม ส่วนเข้าไปเล่นนะผมส่วนรถมดนี่ผมว่าน่าจะเล่นได้คนเดียวอยู่ตอนนี้ เราก็เข้าอันเขียวนะผม อันสีเขียวด้านบนอันแรกนะผม คือผมบอกว่าช่วงแรกนะครับ บอกแล้วบางคนนี่แล้วแต่คนนะบางคนก็สีแดงสีฟ้าสีเหลืองมันแล้วแต่ OBB ของแต่ละคนนะก็ แล้วแต่หมดภาพของแต่ละคน แล้วก็เข้าเกมครับผม พอเล่นมันก็เล่นเหมือนกับ รถเดิมๆหรือว่ารถบัสนะครับก็คือมันก็วิ่งเหมือนกันต่อให้ขับมอเตอร์ไซค์มันก็เล่นเหมือนกัน คือมันก็คันเร่งเลยเดียวกันเหมือนกันหมดเลยครับเวลาเลี้ยวอะไรก็เลี้ยวเหมือนกันไฟเลี้ยวอะไรก็ที่เดียวกันครับผม ส่วนตัวรถนะแล้วแต่รถด้วยครับบางคนเข้าเลี้ยวเด้งออกครับผม ถ้าเด้งออกนี่เดี๋ยวผมบางทีก็เป็นที่ตัว mod ด้วยครับ mod ของตัวเกมนะผม เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวตัวผมลองเดี๋ยวผมลองเข้าใหม่ดู เมื่อกี้ตัวผมเข้าได้แล้วนะผมเกมแต่ว่ามันเด้งออกครับ บางทีก็เป็นที่ตัว mod เราด้วยบางทีเป็นที่ mod ตัวเกมนะบางทีก็เป็นที่ ตัวเราตั้งค่าภาพไว้เยอะเกินทีนี้เครื่องมันไม่รองรับมันเลยเด้งออก หรือบางทีก็เป็นที่ OBB ครับ เดี๋ยวผมจะลองไปปรับภาพก่อนครับ รอแป๊บนะผมรอแป๊บนะ สำหรับคนที่จะเข้ามาปรับหน้าห้องนะผม ก็เข้าไปที่ฟันเฟืองนะครับผม ฟันเฟือง กดเข้าไปครับผม แล้วก็มันผมบอกแล้วมันหน้ามันก็อยู่เหมือนกับตัวไอ ตัวเดียวกับของในเกมที่ว่าเราเข้าห้องนะผม ให้เรามากดอันที่สองนะ อันที่สองนะครับ มันจะเป็นตัวของภาพครับ กราฟิกครับผมคือกราฟิกเราก็ปรับต่ำเลยครับผมปรับต่ำไปก่อน เพราะถ้าปรับสูงนี่ผมว่าน่าจะเข้าไม่ได้หรือเข้าแล้วมัน ภาพมันจะกินสเปคตัว จอเยอะครับ แต่สีเห็นนะครับสีมันจะไม่สวยนะครับ พื้นรถก็คือพื้น นะก็คือตัวพื้นตัวรถตัวอะไรมันจะจากที่มันเป็นเงานี่มันจะไม่เงานะผมแต่ว่าเราก็เอาไปวิ่งได้ครับ เราก็เข้าหน้าเกมเหมือนเดิมครับ ถ้าคนไหนเล่นแล้วกระตุกครับหรือเล่นแล้วค้างครับผมบอกเลยนะ วิธีแก้ครับ จะเข้าไปตั้งค่าหน้าโรงรถหรือไปตั้งค่าในเกมตอนเราวิ่งก็ได้ครับ ผมสอนสำหรับคนที่โหลด mod มาเล่นแล้วเข้าแล้วเด้งนะผม นี่ครับ แป๊บนะครับผมแป๊บนะเดี๋ยวผมลองด้านในมืดนะผม ด้านในมืดนี่ มันต้องไปดูก่อนนะว่าถ้าไปปรับภาพมันได้ไหม นี่ครับ ถ้าคนไหนเล่นแล้วภาพมืดนะภาพมืดหรือว่าตัวเราไปปรับแล้วมันมืดนะ นี่ครับ ดูนะผม ตอนนี้กล้องในมืดนะเห็นไหมตอนนี้มันมืดก็คือกระจกมืดนะผม วิธีแก้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตบอกนะผมวิธีการแก้แล้วก็กดอันเดิมนะผมอันเดิมที่ว่าผมบอกอยู่ประจำครับเข้าไป2จุดซ้ายมือสุดนะผม แล้วเข้าตรงกลางนะครับ เข้าตรงกลางอันเดิมครับ จากนั้นเราก็มาเลื่อนนะผมมาเลื่อน บรรทัดอันที่ นี่ครับคือให้เลื่อนเป็นอันที่2นะ สำหรับคนไหนที่เล่นแล้ว ภาพข้างในหายครับ มันก็แล้วแต่คนบางคนก็วิ่งกล้องนอกครับผม นี่ครับ กล้องนอก หรือบางคนก็วิ่งกล้องในครับผม นี่ครับ มันก็แล้วแต่คนนะบางคนก็เล่นกระตุกครับมันก็แล้วแต่คน บางคนก็เล่นได้ ปกติครับ สำหรับผมนี่ตอนนี้มันจะกระตุกนะผม วิธีแก้ก็ให้กลับเหมือนเดิมครับสำหรับคนที่จะเล่นนะครับ ที่สาเหตุที่ว่าตัวผมไอ้ก็ไม่ค่อยเล่นรถบอสนะครับผม เพราะว่า นี่ครับเล่นแล้วมันค้างมัน อะไรด้วยครับก็ผมก็เลยตัวผมก็เลยไม่เล่นครับ เกมรถมอดนะ คือเป็นรถมอดที่เราโหลด ตัวเราโหลดมาใหม่นะผม ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นตัวผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะผม เพราะว่ารถมอดที่ว่าผมไม่เล่นนะส่วนมากเลยที่ว่าผมเล่นแล้ว ผมจะเจอแบบนี้ครับถึงก็ตัวผมก็เลยไม่เล่นครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม